โอเคยัง อ่ะเข้ามา stream กันครับวันนี้มีเวลามั้ง <laughs> มั้งคือไม่แน่ใจ มีเฟซอะไรเกิดขึ้นเบื้อง โอ้โห เอาเบรก เอาเบรกเซเว่น damage for food ต้องการอาหาร มีเฟซค้างป่ะ ผู้หญิงนี้ต้องการอะไร ดอ ดอเป็นสมาชิกของเราป่ะ เดี๋ยวนะ Community
A headshot will keep that bloater from popping.
A headshot will keep that bloater from popping.
โอ้ตายเยอะเลยนะนี่กู ดอไม่ใช่โอดอเป็นสมาชิกครับ ดอเป็นใครวะ
Hey, you.
Hey, you.
อืม
You got a sec?
You got a sec?
I could use some help.
I could use some help.
อ๋อ
After you.
After you.
Hmm?
ผมจะดูดอก่อน
Whatever.
Whatever you say.
ดอดอไม่มีกับปืน ถึงว่ามันไม่มีปืนใช้ครับ เดี๋ยวหาปืนติดอาวุธให้มันก่อน ผมน่าจะเพิ่งช่วยมันออกมา
I respect those who value their
I respect those who value
but I will absolutely rob a corpse, even if I have to make it
but I will absolutely rob even if I have to make it
myself.
myself.
That, that.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลือดให้มันก่อน มันไม่มีอะไรเลย อืม
Yeah?
Yeah?
All right, lead the way.
All right, lead the way.
หนูไม่ต้องตามหนูอยู่เนี่ย
Huh?
ติดมิด
See you soon, I hope.
See you soon, I hope.
ให้มันอยู่เฝ้าบ้านครับ เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์ เฮ้ยยาไม่มีเหรอ เดี๋ยวนะ ยามีหน้าเจ็ด ยาไปไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ ผลิตยาก่อน ยาน่าจะหมดครับ ไม่มีใครติดเอ้ยมีคนติดเชื้อ มีคนอยู่เก้าคนติดเชื้อคนหนึ่ง เอ็ดดี้ติดเชื้อครับ เดี๋ยวผม ผลิตยาก่อน ยาไม่มี โอเคครับสัญญาณ เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ สัญญาณค่อนข้างจะโอเคเดี๋ยว ขยับ ขยับแหล่งพูดคุยกัน เราขอผลิตยาก่อนนะครับ สองสามหลอด หมดแล้วขาด ขาดเพจ โอเคยาไม่มีเดี๋ยว พกยาก่อน ยาอยู่ไหนวะ ผลิตเมื่อกี้น่ะสองอัน ไปอยู่กับใครอ่ะ จุดสองสอง ตามีหน้ายากิน เดี๋ยวเครื่องซ่อมกับน้ำมันผมเอาเข้าไปไว้ข้างในรถก่อน
Can't fix shit without materials. I'm running low.
ต้องการแมทเทียลเหรอ อืมโอเค เอารถหายแล้วรถกูไปไหนอ่ะ ทำไมมึงเมื่อยเร็วจังวะ เดี๋ยวนะ <laughs> รถหายครับแป๊บนึง รถขาดน้ำมัน อยู่ข้างหน้าเลย ไหนวะ อืม ไม่ขาดน้ำมันวะ วิ่งไม่ได้ เดี๋ยว
That feral tackles me,
That feral tackles me,
I'm in trouble.
I'm in trouble.
โอ้มันไม่ได้เลทารอนเหรอเดี๋ยวนะ รถขาดน้ำมันครับ เราจะเอาไว้ไปบ้านน่ะ อีกคันนึงไม่รู้หายไปไหน ซ่อม ก็ใส่น้ำมัน การเชื่อมต่อยอดเยี่ยมแล้วครับผมตั้งค่าย ตัวจอยนี่ใหม่ ต้องไปเคลียร์ซอมบี้แถวๆนี้ด้วย รถขาดน้ำมัน รถอย่างนี้ปีนยังไงเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ผมไม่แน่ใจในการปีนรถนะ ปีนได้ครับ ปีนหลังได้ปะ เพราะเราจะใช้ใช้แต่รถหนามไง ข้างหลังไม่ได้ ข้างๆอ่ะได้ เฉียง ไปถ่ายภาพหน่อยวะ เซลฟี่กับรถหน่อย ทำไมมันทั้งคานทั้งวิ่งพร้อมไม่ได้เดี๋ยวนะ ไม่ได้อ่ะ ไอ้นี่ไม่เก่งครับ มันต้องคานด้วยวิ่งด้วยได้มันถึงจะโอเคอ่ะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนตัว คานด้วยวิ่งด้วยได้ถึงจะได้ถึงจะโอเค ผมมาเป็นฝูงเลย มันไม่มีเฟซอยู่ใช่ไหม โอ้ตายเป็นศพเต็มเลยครับข้างหลัง เดี๋ยวผมเอาของคืนครับ ต้องคานด้วยวิ่งด้วยได้ครับมันถึงจะ มันถึงจะโอเค เอา ไป
I'm hoping this isn't the new normal.
เสาเคียวทำงานเปล่าวะ โอเค เดี๋ยวผมเอา เจ้านี่มาดีกว่า ฮัสสัน มันต้องวิ่งวิ่งด้วยได้อะไรได้ได้ครับโอเค
Not feeling like anyone here really wants me around.
<laughs> ติดบั๊ก
Shit, I'm getting that fucking zombie crud.
นะฮะ เอ็ดดี้ติดบั๊ก เฮ้ยจ๊ะ ไม่ได้ เอ็ดดี้เข้าเข้าโรงพยาบาลอยู่เดี๋ยว เช เอาบล็อกมา บล็อกอยู่ไหนวะ บล็อกติดเชื้อ นะ เคตันติดเชื้อเอาเคตันมาดีกว่า เคตันมี เดี๋ยวผมจะรักษาเคตัน ให้ไปทำงานครับ
Not for the sheriff. We'd be in bad shape. Here's a little something as a thank you gift.
กิน ให้หายอาการป่วย เคตันหายละ เคตันหายเดี๋ยว ผมเอาพวก อ๋อไอ้ที่ติดบล็อกอยู่ติดบั๊กอยู่นี้ไปไหนละ ต้องผลิตยาเพิ่มครับ ยาไม่น่าจะพอ เดี๋ยวนะ เคตันใช้งาน มันถืออะไร เจ็ดจุดหกสอง ลูกหน้าไม้ไปไหนหมดก็ไม่รู้ ยาไม่มี ยาหมด น้ำมัน
Damn heavy.
เลือด เดี๋ยวนะ ผมคิดก่อนนะ ว่าเอายังไง ผมต้องเอาคนเข้าโรงพยาบาลก่อน เดี๋ยวไปยืนในที่ปลอดภัยก่อนครับ เอาคนเข้าโรงพยาบาลก่อน ใครติดเชื้อมั่ง
I don't think I'm gonna get better without help.
Time for a doc to check me out.
ต้องอัปเกรดโรงพยาบาลมั้งเนี่ย ยังอยู่ใน Lethal Zone อยู่นะครับ ทั้งหมดเลย มีใครอีก โอเค เฮ้ย แล้วเราอยากจะรู้ว่าไอ้
That's a lot of shit.
That's a lot of shit.
อันนี้อะไร จุดสี่ห้าไม่มีกระสุนเอามาทำไมวะ ดู อันนี้มันวิ่งสลับฟันปลาได้ครับ จุดสี่ห้าไม่มีกระสุน เก้ามม อืม ปัญหาคือ ปืนสั้นผมเสียงดังมากนะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องถอด อันนี้นะ มันต้องถอดไอ้นี่ไปใช้ถอดปืนสั้นครับ ถอด ถอดยังไงวะ ทีอ่ะ โอเค T หรือ F วะ ไม่ได้เล่นนานครับ F เออ F ใส่ปืนสั้น โอเค อันนี้ไปคืน เดี๋ยวจัดระเบียบตัวละครแป๊บนึงครับ งมง่ามอยู่เพราะมันไม่ได้เล่นนาน เดี๋ยวน้ำมัน ซ่อม ยา ยา ยาพรางตัวผมไปไหน เห็นนะ ยาพรางตัวไม่มีแน่เลย โอ้มียาอยู่หลอดนึงครับ ได้อยู่ หน้าไม้ หน้าไม้อีโค โอเค ยาพรางตัวหาย ไม่ได้หายหรอกน่าจะหมดครับใช้ไปใช้มาหมด ขาดแมทเทเรียล ซิวอนต้องการความช่วยเหลือ trader ใครเข้ามา trade
Oh, hey! You're looking.
ซีวอสเคอรี่ food trader has offer คนหาอาหารมา อืม โอเค เรามีตังค์ไหมน่ะ มีครับหมื่นห้าหมื่นสาม ปัญหาคือผมทำไมยังทำไอ้นี่ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึง ผมทำไอ้ สถาบันเคมีมันอยู่ไหนวะ ทำยาพรางตัวไม่ได้ครับ ร่างใครอยู่นี่น่าจะเป็นร่างผม ต้องการ อันนี้เทรอาหาร เดี๋ยวไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน ไม่มีตัวช่วยเลยนะเนี่ย อืมมันก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่า เดี๋ยวนะ กินดิ หนักใช่ไหม รถหนามผมหาย ซื้อ
I think I'm in over my head here. Can anyone help? Can anyone help?
คือ
Don't get antsy.
Don't get antsy.
I'm coming to you.
I'm coming to you.
นี่ต้องการอะไรเนี่ย Invest Investigate Survivor Activity at the Secret Auto Repair ที่เดิม โอ้นี่ไงสถาบันเคมี ผมวิ่งไปซื้อสถาบันเคมีก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปช่วยคน ดีกว่า ไม่งั้นเราจะหมดท่าเลยเนี่ย ปัญหาคือรถผมไปไหน สถาบันเคมีขายเท่าไหร่วะ มันเปิดได้แล้วครับเนี่ย ขาย พันห้า เรามีอยู่หนึ่งพัน ซื้อได้ครับ ซื้อได้ แล้วก็ ต้องการอาหาร เออมึงต้องการอาหารใกล้กลุ่มพวกนี้ด้วย ผมอยากจะรู้ว่ารถผมหายไปไหน รถหนามอะครับไม่มีรถหนามเจอไฟรอนแล้วก็ล่วงแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ใจเย็นใครรอไม่ได้ก็ตายไปก่อน <laughs> นี่มันคือ Lethal Zone นะครับ ไม่งั้นต้องซื้ออะ มันก็อยู่ใกล้ตัวนี้แหละตัวที่ตายนี่แหละ ไปทางไหนวะ รถหนามจะปลอดภัยกว่าครับในโซนแบบเนี้ย เบลเตอร์ว่ะ กู mark ไว้ไหนวะน่ะ
I wonder if I wonder if
I'm here, hon. Here, hon.
อยู่แถวนี้ ยังไม่ช่วยใครนะครับ มันตื้อตือและเบลเตอร์อยู่ข้างหน้าด้วย เสียงไฟล่อนว่ะ หรือจะเอาอาหารออกมาช่วยมันก่อน ต้องการให้ทำอะไร เฟซเก่ายังไม่หายเหรอ
I'm gonna fucking drop. Fucking drop.
โอ้โหเยอะจัง กูจะไหวไหมนะ
Almost out of that. Almost out of that.
กูจะไหวไหมนะ เยอะเกิน <laughs> ออกออกมาก็เป็นฝูงแล้วครับ เอาตัวใกล้ๆก่อน บอลเตอร์หรือเปล่า เฟล แล้วมันตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเบาเสียงลงก่อนครับดังมากไป ซาวใช่ไหม Audio ถ้าผมเปิด เสียงมันดังเกินครับ
Time to reload.
โอ้โห เยอะจัดว่ะ เยอะจัดมึง
I should reload. I should reload.
พอเปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งเมาส์ผมก่อน เมาส์ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ อ้าว ไม่ โดน
Unless we clear out some infestations, we're talking siege real damn soon.
โอ้โห เป็นฝูง แหลกนิดๆครับ อ่าแหลกเลยทีเนี้ย ไม่ใช่แหลกนิด <laughs> แหลกเลย รอคู่ครับ เป็นไรอ่ะ สำคัญเวลาเราเข้าไปมันจะเป็นยังไงแค่นั้นนะ ออกมาถึง ถึงหน้านี่เลย แหลกเฉยเลยครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรถึงแหลก เราเข้าไปถ้าเราอยู่ข้างล่างโดนกัดนะ ไม่มียา จอมอนิเตอร์ผมเสียแน่เลยป่ะนะ ถ่ายทอดไม่เต็มจอครับป่ะนะ ถ่ายทอดไม่เต็มจอ แก้ไขไงอ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปใหม่ครับ ถ่ายทอดไม่เต็มจอใช่ไหม ต้องเข้าไปตั้งค่าแบบเดิมแล้วมั้ง เกี่ยวกับการ์ดจอ อ้าว แล้วก็เท่ากับไม่ได้เล่นเลย ใช่ป่ะ เท่ากับไม่ได้เล่นเลย เท่ากับอยู่ค่าย แล้วก็จอมอนิเตอร์ไม่เต็มตั้งไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อนครับ ก็ถูกแล้วเนี่ย Advanced Video Video Full Windows Full Scale ใช่ปะ สมมตินะ หนึ่งสองแปดศูนย์ ก็ถูกแล้วเนี่ย Control Multiplayer เต็มไหมไม่เต็มอีกครับ อืม งงมากเลย วิดีโอผมไม่เต็มจอ เล่นไปกี่นาที เดี๋ยวขออนุญาตออกไปตั้งค่าวิดีโอก่อนครับ อาจจะเป็นที่เกมหรือเป็นที่อะไรไม่ทราบเหมือนกัน เท่ากับผมยังอยู่ในค่ายอยู่ งานยังไม่ต้องรับเลย มีงาน มีงาน ช่วยคนอยู่ แต่มันยังทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่าวิดีโอไม่เต็มจอเห็นไหม เดี๋ยวผมออกไปเซตค่าวิดีโอก่อน เป็นที่เกมหรือเป็นที่ อะไรผมไม่ทราบนะแป๊บนึงออกไป ออกไปก่อน ออฟไลน์ ปิดการ stream นะครับ วิดีโอไม่เต็มจอ ผิด